วันนี้ผมจะมาอธิบายต้นทุนการทำอาวุธเงานะครับ แล้วก็จะทำการอัพอาวุธเงาจากเลเวลสามไปเลเวลสี่นะครับผม ช่วยลุ้นไปกับผมด้วยนะครับ โอเค ไปลุยกันเลย ผมขอนำเสนอ Over Top Up บริษัทเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย มีเกมต่างๆให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Genshin Impact Call of Duty เกม Beach Finish Run Ragnarok X Next Generation หรือ rox นั่นเอง แต่ละเกมก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆมากมาย ยิ่งเติมมากยิ่งได้ส่วนลดมาก โปรโมชั่นดีๆสุดคุ้มและปลอดภัยต้อง Over Top Up เท่านั้น ลิงก์ Facebook Fanpage และไลน์อยู่ใต้ล่างใต้คลิปนี้เลย สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม rox นะครับผม และวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาคำนวณต้นทุนของอาวุธเงานะครับที่เราใช้การอัปเกรดขั้นอาวุธเงานั่นเองนะครับ อาวุธเงาของผมนะครับก็อยู่ที่เลเวลสามครับผม ผมจะพัฒนาจากเลเวลสามไปเลเวลสี่นะครับผม ซึ่งมันนะครับก็ต้องใช้ทรัพยากรตรงนี้ทั้งคาถาและโล่เลยครับผม
Okay.
ถ้าเรานำอุปกรณ์มาหลอมนะครับ อันนี้ในส่วนของอาวุธมือเดียวนะอาวุธกับโล่นะครับผม อ่าผมใส่ไปเลยนะครับ ถ้าผมใส่อาวุธ ยี่สิบห้า นะครับจะใช้ สิบสอง นะครับ แล้วก็ใช้หินจิตเงามืด สิบสอง นะครับผม เราก็กดหลอมไปเลยนะครับ อันนี้เป็นขั้นที่หนึ่งนะครับผม เรียบร้อยครับ ได้มา สิบสอง แล้วครับ ถัดไปนะครับ ถ้าเลเวลสี่สิบ นะครับ จะได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ นะครับผม โอเคครับ ถัดไปนะครับ เลเวลห้าสิบ จะได้ทั้งหมด หกสิบ นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเป็นเลเวลหกสิบล่ะครับ ใช้อันนี้ทั้งหมด หกสิบ นะครับผม ซึ่งผมนะครับขาดอีก ยี่สิบแปด ก้อนนะครับ ยี่สิบแปด นะครับผม โอเคครับ ยืนยันไปเลยครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่าครับ เลเวลหกสิบ นะครับ ใช้ หกสิบ ก้อนนะครับ หลอมไปเลยนะครับผม ถัดมานะครับ เป็นที่โล่นะครับ มาดูโล่กันบ้างนะครับผม ถ้าเป็นโล่นะครับ เวลยี่สิบห้า นะครับ ใช้ หก นะครับ ถัดไปนะครับ โล่ สี่สิบ ครับ ใช้ สิบสอง ครับ โล่ ห้าสิบ นี่ผมจะไม่หลอมนะครับผม อ่า ครับ เพราะผมตีบวกไว้อยู่นะ อันนี้ใช้หมด สามสิบ นะครับ โล่ หกสิบ ใช้อะไรเอ่ย ใช้ สามสิบ นะครับ อ่า ครับ หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับ เราก็สามารถคำนวณต้นทุนของเราได้นะว่าแต่ละเลเวลนะครับ จะใช้นะครับ อ่า ค่าโล่เท่าไหร่ ค่าหินจิตเงามืดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ให้เพื่อนนะครับ ดูที่อันนี้นะครับเป็นตารางราคานะครับคำนวณต้นทุนอาวุธเงาของผมนะครับ อันนี้ครับจะมีนะครับต้นทุนนะครับหินจิตเงามืดหนึ่งเราก็ใส่ไปเงามืดสองก็ใส่ไปครับอันนี้ดูราคาในตลาดกลางได้เลยนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นตารางนะครับต้นทุนนะครับของอาวุธแต่ละเลเวลนะครับ เช่นเลเวลยี่สิบห้า สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปประยุกต์ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นของสายมือเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นสายสองมือนะครับ ก็ใส่ราคาคอร์สเข้าไปครับ เพื่อนๆนะครับกรอกราคาตรงนี้เข้าไปหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะคำนวณให้เพื่อนๆเลยนะครับ เนี่ยก็จะมีทั้งแบบใช้หินและจำนวนที่ใช้หลังย่อยนั้นได้เท่าไหร่ก็คือได้เท่ากันนะครับ ถ้าเราย่อยคาถานะครับจะได้เนี่ยครับคาถาเวลหนึ่งนะครับผมขั้นที่หนึ่งนะครับอ่าทั้งหมด สิบสอง อันนะครับ แล้วก็ใช้หินจิตเงามืด สิบสอง อันด้วยนะครับ อันนี้ผมก็เป็นการคำนวณต้นทุนนะครับผมต้นทุนของผมก็คือ นำนี้ครับราคาคาถาให้เราไปซื้อมานะครับบวกกับจำนวนหินนะครับคูณด้วยจำนวนหินที่ใช้นะครับนี่จะเป็นต้นทุนของผมแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะมาคิดราคาขั้นที่สองต่อชิ้นนะครับที่ผมคิดขั้นขั้นที่สองเลยเนี่ยเพราะปัจจุบันเนี่ยครับเพื่อนๆก็ได้พัฒนาอาวุธเงากันบ้างแล้วนะครับส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่ขั้นที่สองกันแล้วนะครับใช้วิธีนี้ครับเอาต้นทุนตั้งนะครับหารด้วยจำนวนหินนะครับผมหรือจำนวนอาวุธเงาที่เราได้มานะครับแล้วก็คูณด้วยสามนะครับก็จะได้ราคานะครับของขั้นที่สองนะครับเราก็จะรู้ว่าใช้อาวุธเลเวลอะไรคุ้มสุดนะครับถ้าดูนะครับอาวุธยี่สิบห้า สี่สิบ ห้าสิบนะครับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย แต่ถ้าเราใช้หกสิบนะครับอันนี้รวมต้นทุนที่เราซื้อจากตลาดกลางนะครับจะตกที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ครับซึ่งมันถูกกว่านะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำที่หกสิบนะครับผมแต่ตารางอันนี้นะเพื่อนๆต้องกรอกวันต่อวันนะครับเวลาต่อเวลานะอันนี้ใช้ของผมไปสรุปไม่ได้นะครับผมต้องกรอกใหม่นะครับกรอกที่เป็นสีเหลืองๆเลยนะครับอันนี้จะคำนวณมาให้นะครับถัดมามาดูที่โล่กันบ้างนะครับอ่าถ้าดูที่โล่นะครับเราก็กรอกไปครับผมกรอกราคาเสร็จปุ๊บนะครับอันนี้ก็จะมีจำนวนต่อชิ้นนะครับอันนี้จะคำนวณต้นทุนให้นะครับผมหลังจากคำนวณต้นทุนให้ก็จะคำนวณขั้นที่สองต่อชิ้นนะครับมาดูนะขั้นที่สองนะครับถ้าเราใช้เวลยี่สิบห้าทำนะครับก็ตก สองพันสี่ร้อย เลเวลสี่สิบทำตก สองพันห้าร้อย เลเวลห้าสิบตก หนึ่งพันเก้าร้อย เลเวลหกสิบตก สองพันสองร้อย เพราะฉะนั้นเราต้องทำที่ห้าสิบครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับเล่น Knight สายหอกนะครับหรือเล่น Knight สายดาบโล่นะครับก็เปลี่ยนตรงนี้ครับเป็นหอกซะหอกใช้สองมือใช่ไหมอ่าส่วนดาบโล่ก็ใส่ราคาดาบกับโล่ไปแล้วก็มาใส่ราคาหินจิตเงามืดใหม่ทุกๆอย่างก็จะคำนวณให้เสร็จเลยครับผมเพื่อนๆก็จะรู้ว่าเฮ้ยเราควรอัปเกรดอาวุธเงาครับอันไหนดีนะครับอันไหนคุ้มที่สุดถูกที่สุดนะครับเพื่อนๆก็เลือกใช้อันนั้นนะครับผมอันนี้ครับถ้าเป็นผมนะคาถานะผมก็จะใช้ของหกสิบแต่ถ้าโล่ผมจะใช้ของห้าสิบครับเพราะถูกที่สุดแบบนี้นะครับผมยังไงก็ไปลองดูกันได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะเมื่อเรานะครับทำการหลอมเสร็จแล้วนะทั้งขั้นหนึ่งขั้นสองนะครับแต่เราต้องมาดูที่อาวุธเงาของเราก่อนนะครับว่าอาวุธเงาของเราใช้อะไรนะครับซึ่งของผมตอนนี้ใช้ขั้นที่สามแล้วนะครับอ่าแล้วก็ทำการนะครับทำการหลอมรวมเลยครับผมจากเลเวลหนึ่งนะครับผสมนะครับให้เป็นเลเวลสองนะครับผมใช้สามอันเลเวลหนึ่งนะครับต่อเลเวลสอง หนึ่งอันนะครับอ่าอันนี้นะครับเลเวลสองนะครับผสมต่อให้เป็นเลเวลสามนะครับผม เรียบร้อยเลเวลสามสีฟ้านะครับถัดมานะครับอ่าอาวุธบ้างนะครับอาวุธเลเวลหนึ่งนะครับผสมเลยครับผมปึ๊บอ่ากดยืนยันครับให้กลายเป็นเลเวลสองนะครับโอเคถัดไปนะครับเลเวลสองนะครับเราจะผสมนะครับให้กลายเป็นเลเวลสามนะครับผม อ่ากลายเป็นเลเวลสามเรียบร้อยนะครับ ขาดอีกแค่หกชิ้นเท่านั้นนะครับโอเคครับหนึ่งร้อยแปดสิบกลายเป็นหกสิบนะครับผมโอเคครับกดไปเลยครับเรียบร้อยถัดไปครับหลอมครับหลอมหลอมครับผมหลอมครับ โอเคเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับทำการผสมให้ขึ้นขั้นสามเลยครับผม เรียบร้อยครับ จะทำการอัพอาวุธเงานะเทพธิดาโปรดช่วยให้นะครับให้อัพจากสามขึ้นสี่นะครับภายในคลิกเดียวได้เถอะครับผมอันนี้นะครับการอัพอาวุธเงานะครับมันมีเปอร์เซ็นต์บอกนะเปอร์เซ็นต์ที่สำเร็จครับซึ่งขอบอกนะว่าถ้าเกิดเราไม่สำเร็จเนี่ยหายไปหลายแสนเลยนะท่านผู้ชมบอกเลยนะว่าหายไปเยอะมากๆนะให้กำลังใจผมด้วยนะทุกคนนะครับพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สองสามครับเลเวลสี่ ล้มเหลว โอ้โหล้มเหลวเลยว่าสิ ไม่นะ โอ้โหอัพไม่ติดครับผมอัพไม่ติดนะท่านผู้ชม งานเข้าเลยครับท่านผู้ชม หลอมเลยครับรอบนี้ต้องติดจริงๆที่เราเก็บมาถึงทุกวันนี้มันต้องใช้ในครั้งนี้ผมไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดจัดมาแล้วครับเลเวลสามอีกหกสิบอันไปไปหาคุณยายด้วยท่านยายโปรดช่วยหลานหน่อยหลานอยากอัปเกรดอาวุธเงานะ ให้ติดนะให้ติดเลเวลสามไปสี่เลยนะท่านยายโปรดช่วยหลานด้วยนะท่านยายบอกว่าโอ้หลานครั้งนี้ขอให้หลานนะไปยืนหน้าเตาหลอมนะแล้วหลานกดอัปเกรดอาวุธเงารับรองหลานติดชัวร์ไปที่หน้าเตาหลอมเรียบร้อยแล้วท่านยายท่านยายบอกให้กดที่หน้าเตาหลอมนะครับผมเราเห็นท่านยายอยู่ไกลๆนะท่านยายอยู่ไกลๆครับผมอัพเลเวลนะครับหนึ่งคลิกนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับนี่เราสองคลิกก็ แปดแสนสองหมื่นแปดพัน แล้วขอให้ติดเลยจริงยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคนะขอให้ติดนะครับคลิกเดียวขอให้ติดเลยนะครับ หนึ่ง สอง สามไปครับท่านยายโปรดช่วยหลานหน่อย ไปครับไป สำเร็จ โอ้ยโอ้แม่งเอ้ย โอ้กว่าจะได้ โอ้กว่าจะได้ โอ้แม่งโคตรดีใจอ่ะเมื่อกี้เสียไป สี่แสนฟรีๆครับไม่ติดนี่เราเสียอีกสี่แสนเป็นแปดแสนสองหมื่นแปดพันนะครับ ที่จริงเราเสียเยอะกว่านั้นนะแต่อันนี้ผมคำนวณข้อนี้คอร์สถูกที่สุดให้นะครับผมโอ้โห สุดยอดเลยท่านผู้ชมมาอัปเกรดกันต่อนะครับถ้าถามว่าผมเป็นพีคาทาโร่ผมอยากอัพอะไรผมต้องอัปเกรดค่า haste นะครับเราเหลือแค่หนึ่งร้อยห้าสิบสองเองว่ะน้อยมาก หกเยี่ยมยอดครับ ถัดไปนะครับก็ขยายครับค่า haste ครับผม อัพเลยครับสิบหกปะ
Nope.
ไม่ติดโอ้โห โอ้โห เอ้ยสำเร็จแล้วโอ้โหกว่าจะสำเร็จ
Nice.
สำเร็จเออต้องอย่างนี้สิอีกทีนึง ล้มเหลวอุ้ยงานเข้าแล้วท่านผู้ชมไปครับสำเร็จล้มเหลว สำเร็จแล้วครับอีกทีเดียว โอ้ล้มเหลวครับ อีกทีเดียวสุดท้ายขอให้ติด โอ้ย มึงโคตรโหดร้ายอะอัพหน่อยครับ อัพหน่อย โอ้โหล้มเหลวอีกทีเดียว โอ้โหสำเร็จ โอ้โหกว่าจะสำเร็จได้นะครับ โอ้โหพังมากๆเลยท่านผู้ชม <laughs> มาครับผม เด็กครับ ครั้งแรกติดไปเลย สำเร็จเยี่ยมยอดอีกสักที เฮ้ยสำเร็จเหรอ อีกสักทีนึง เฮ้ยสำเร็จ เฮ้ย โอ้โห ไม่น่ารีบเลยนะ โอ้โห อย่าเพิ่งไปทำนะอาวุธเงาเนี่ย <laughs> โอ้โห เออสำเร็จเนี่ยมันก็แค่เนี้ย ก็วันนี้เราก็ได้ทำหลายๆอย่างนะครับ อันนี้เราก็สำเร็จเวลสี่ได้ผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับ ที่เราได้เวลสี่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเรื่องตารางของผมนะครับ หวังว่าตารางอันนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับ ไปลองใช้กันดูนะครับ กรอกค่าใส่สีเหลืองนะครับผม และค่าตรงช่องสุดท้ายอันนี้จะออกมานะว่าเพื่อนๆนะครับใช้อันไหนคุ้มนะ ใช้เลเวลเลเวลไหนนะครับในการทำหลอมอาวุธเงาคุ้มนะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง V Victory ทีนะครับผม และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ